คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมั่นระดับโลกแปด Max มวยไทย
มันกันต่อครับคุณผู้ชม ถึงเวลาสำหรับคู่ที่ ห้า ของเราในค่ำคืนนี้แล้วนะครับ กับ Max Ultimate ครับ Right now, ladies and gentlemen, Thailand versus Germany. Introducing first our German fighter in the blue corner, an up-and-coming fighter with a very good record. Where else better than to build your reputation here? Having already fought seventeen fights and racking up fourteen victories. That is a very solid start.
ในศึก Max Ultimate ครับคู่ที่ ห้า ของรายการนะครับคืนนี้ครับเป็นการปะทะกันระหว่างยอดนักชกไทยปะทะยอดนักชกชาวเยอรมันครับในมุมน้ำเงินนักชกชาวเยอรมันในวัย ยี่สิบสาม ปีครับคนนี้บินตรงมาชกที่ Max มวยไทยสเตเดียมแห่งนี้ครับสถิติการชกไม่ธรรมดาแน่นอนชกมาแล้ว สิบเจ็ด fight ชนะ สิบสี่ fight แพ้แค่ สาม fight ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขาเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศเยอรมนี พาสคาล สกรอช
มาพ่อแม่พี่น้องขอเสียงดังๆหน่อย Ladies and gentlemen, your warrior representing Germany, fighting out of the blue corner, twenty-three years of age, seventeen fights, fourteen victories. Let's hear it for Pascal Schroth.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงเป็นชาวอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษฉายาจอมเตะแดนแชมป์ครับคนนี้มาพร้อมดีกรี champion จากรายการ the champion muaythai ตัดเชือกรุ่นน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, a young Thai warrior, twenty-four years of age, but having already racked up, my God, must be around seven or eight times the fight experience of his opponent. He has already notched up one hundred twenty-two professional fight at his age, eighty-seven all by ways of victory. He's the current Max Grand Prix champion in the seventy-two kilogram division. This is going to be carnage.
นักชกในมุมแดงครับสถิติการชกไม่ธรรมดาครับถือว่าเป็น เจ็ด หรือ แปด เท่าของคู่ต่อสู้เลยครับชกมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง fight ครับชนะ แปดสิบเจ็ด fight แพ้แค่ สามสิบสอง fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดศรีสะเกษฉายาจอมเตะแดนแชมป์พยัคฆ์ดำมอภูวนานายพลคนขอนแก่น
พ่อแม่พี่น้องขอเสียงดังให้แชมป์หน่อย Ladies and gentlemen, your champion right there, representing Thailand, fighting out of Sisaket, seventy-two kilogram Grand Prix champion. Let's hear it for พยัคฆ์ดำมอปัวนา นายพลคนขอนแก่น
เดินทางมาถึงคู่ที่ ห้า ของรายการนะครับเป็น Max Ultimate นะครับก่อนที่จะไปชมคู่ชิง ชนะเลิศมวยรอบโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์ระหว่างอินทรีทอง ศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์กับโทมัสคาร์เพนเตอร์นะครับอดใจสักนิดนะครับชมคู่นี้ก่อน พยัคฆ์ดำมภูวนานายพลคนขอนแก่นครับเจอกับพาสคาลสคอสนะครับจากเยอรมัน
มามาทราบถึงประวัติกันก่อนครับมุมแดงเจ้าของแชมป์ครับ muaythai ตัดเชือกรุ่นเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับ นายก้องวันดีครับหรือว่าพยัคฆ์ดำมภูวนานายพลคนขอนแก่นครับ จากอำเภอกันทรลักษณ์ครับจังหวัดศรีสะเกษอายุยี่สิบสี่ปีนะครับสถิติการชกต้องบอกว่าโอ้โหมากมายจริงๆครับกระดูกการผ่านมวยหนึ่งร้อยยี่สิบสองครั้งครับชนะเจ็ด อ่า แปดสิบเจ็ดเสมอสามครับ ล่าสุดเนี่ยมาเอาชนะคะแนนโซเฟียน เซโบซิสนะครับจากฝรั่งเศสได้ที่เวทีแปด max muaythai นี่แหละครับส่วนมุมน้ำเงินครับบินตรงมาจากประเทศเยอรมันเลยนะครับ ทางด้านปาสคาลสกอตนะครับ ยี่สิบสามปีครับ ชกมาสิบเจ็ดครั้งชนะสิบสี่แพ้สามครับ ถึงแม้ว่ากระดูกการผ่านมวยจะน้อยกว่าค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าถ้าไม่สูสีจริงๆครับไม่จัดขึ้นมาชกแน่นอนครับ
ต้องบอกว่านี่คือความมันของแปด max muaythai นะครับ ทางคุณนวัฒน์ต่อเจริญสุขประธานที่ปรึกษาของบริษัท max muaythai นั้นยืนยันแล้วนะครับว่าเรานั้นจัดมวยให้คู่ขี้สูสี คนไทยชนะได้แพ้ได้ต่างชาติก็ชนะได้แพ้ได้นี่คือ กุศโลบายที่จะนำ muaythai โกอินเตอร์นะครับ
อ่าครับ
ต้องขอบคุณปุ๋ยไอโอนิกครับผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกไปยี่สิบประเทศทั่วโลกนะครับแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
นี่ครับเพื่อความยุติธรรมครับแพ้ได้ชนะได้ดูจากอาวุธมวยเท่านั้นนะครับ
อือหือ เราให้คะแนนตามอาวุธนะครับ กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับเป็นกรรมการปิยะเหลืองสุดใจครับ ส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นอัศดาวุฒิพิลาวันประภัยประเทศแล้วก็ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับ นี่เป็นหัวหน้าชุดนะครับคุณกรรมการปิยะเหลืองสุดใจครับ
กรรมการมากฝีมือครับ แล้วก็คุณสหมิตรครับ ภูวนาหัวหน้าคณะครับ
อือหือ
มาถอดมงคลให้ครับวันนี้นักชกรายที่สองจากแคมป์มภูวนานายพลคนขอนแก่นครับคนแรกครับสมิงดำเอาชนะไปแล้วนะครับ
อ่าชนะน็อกด้วยนะครับ
เดี๋ยวดูครับมาสองจะชนะสองหรือไม่ครับ
ค่ายนี้นั้นมี นายพล คนขอนแก่นนั้นให้การสนับสนุนครับ ชื่อเขาพลนะครับ ก็ต้องเรียกว่านายพล
อ่าถูกครับถูก ไม่ได้เป็นทหารหรืออย่างอื่นครับ
เอ่อ ครับผมตอนแรกตอนแรกผมก็งง
เมื่อสักครู่นี้
นายพลผมนึกว่ายศอะไร
อ่า
แต่จริงๆแล้วต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาสนับสนุนวงการมวย
ครับ
นะครับ
ทำให้ muaythai ครับเพื่อ muaythai
มาดูลีลาของพยัคฆ์ดำด้วยนะครับเป็นมวยเจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับ ลีลาแกไม่ธรรมดานะครับพยัคฆ์ดำ
โอ้ถ้าผมเป็นคู่ชกนี่ผมกลัวครับ
ผวาครับผวาพอเห็นหน้านี่ต้องผวาเลยครับ
แต่ย้ำนะครับว่ายี่สิบสี่ปีครับอายุ
อายุ
รูปร่างเสียเปรียบ
ยี่สิบสี่นะครับ
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่
อ่าหน้าแกอาจจะไปนิดนึงครับ โอ้ย
โอ้ย
มาแล้วครับเจาะล่างก่อนอ้าวเจอหมัดขวา มา
รูปร่างเสียเปรียบครับ
พาสการ ทักทายหนักๆเลยครับ
โอ้ยหัวแข้งขวาจากกันทรลักษณ์เลยครับ
อ่า
ศรีสะเกษ
หมัดขวาของนักชกจากเยอรมนีคนนี้ไม่ธรรมดาครับ พยัคฆ์ดำโดนเข้าไปถึงกับน้ำกระจายไปแล้วว้าวมีบาทาลูกพักให้เห็นเลยครับ
เป็นมือดีครับจากประเทศเยอรมนีครับ
อ่าอีกหนึ่งผลงาน ที่ทางฝั่งของดุดดูครับส่งเข้าประกวด
เดี๋ยวดูครับ โอ้ยมาวัดชั้นวันนี้กับพยัคฆ์ดำเลยครับ แม่แกขู่ แกพยายามอาศัยหน้าแล้วก็อาวุธครับขู่เข้าใส่นักชกชาวเยอรมัน
นอกจากจะเป็นแชมป์โลกฟุตบอลนะครับเก่งฟุตบอลแล้วเยอรมันยังชื่นชอบในกีฬา muaythai ครับดูครับ
อ่า
พาสการกระแทกซ้ายเจอแข้งขวา
โอ้โหพยายามจะทิ้งขวาครับแต่หัวแข้งซ้ายตามครับโดนครับจังหวะสุดท้าย โอ้โห
นี่ครับ ทิ้งด้วยหมัดขวาอันตรายครับพาสการซ้ายแล้วโอ้ย
พยายามล้วงลำตัวครับ ดูครับพยายามนี่โอ้โห
เอา
ชกแบบนี้ออกหมัดแบบ overhead นะครับชกมาจากเหนือศีรษะ
พยายามจะเอาทีเดียวให้อยู่เลยครับพยัคฆ์ดำ แต่พลาดแต่หลวมนี่โดน ลงโทษด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับ
ลูก overhead เมื่อสักครู่นี้ครับมาจากด้านล่างพยายามจะขึ้นบนอุ้ย ยัดด้วยหมัดซ้ายจังหวะนี้ฮะ
นี่ครับท้าดวลชวนแรกเลยครับพยัคฆ์ดำ อ้าวมีศอกขวา
ดูหน้าก็รู้ครับประเภทไหนครับทางด้านพยัคฆ์ดำ ดูดูแบบนี้จอมบูแน่นอนครับแหมหลุดโอ้ย้โดนแข้งซ้ายเลยครับ
โอ ย อ้าว ทิ้งขวาเจอหมัดซ้ายสวนเหมือนกัน คนละดอกคนละทีใครดีใครอยู่
พยายามยับอุ้ยอัปเปอร์คัตขวาแหมเคาะคางโชว์เลยครับ
เออ ท้าทายเลยครับท้าทายเลยครับพยัคฆ์ดำ
ต่อยได้ต่อยไปครับ พาสคาล โอ้ย
ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงของพาสคาลนั้นอันตรายครับ
นี่ครับเจาะล่าง ยาวกว่าสูงกว่าก็จริงครับแต่ทางด้านพยัคฆ์ดำนี่เดินติดตัวเร็วครับออกอาวุธลำบาก ดีดซ้ายต่อยซ้าย อ่าถีบไปบริเวณกึ่งปากกึ่งจมูกเลยครับ อุ้ยยัดด้วยหมัดซ้ายครับนี่ฮะ
แกทิ้งทั้งไหลเลยครับพยัคฆ์ดำกาวทีเดียวอยู่แต่โดนเหมือนกัน
อ้าว อ่าหมดยกแรกโอ้โหมันครับ ครับกลับมาตามกันต่อครับ กับแปด Max muaythai ในการชกรูปแบบอันติเมทครับ
อือหือ
นี่ครับพาสคาล สกอตครับจากเยอรมัน
อ่า
ส่วนมุมแดงโอ้โหเห็นหน้าแล้ว
อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เห็นหน้าผมยังผวาอยู่เลยนะครับ
อ่ะ
ทางด้านพยัคฆ์ดำ
<laughs> โอ้โหโอ้โหนี่ครับหมัดขวาของพาสคาล อ่า
เพียงแค่ยกแรกก็มีจังหวะสำคัญสำคัญเยอะครับนี่ครับอัปเปอร์คัตขวา
ต่อยอย่างนี้มีลุ้นโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสนะครับ
ดูครับยับ แล้วก็นี่เคาะไปที่คางของพยัคฆ์ดำเลยโอ้โห ไม่กลัวครับ
โอ้โห ขยับเข้ามาวางซ้ายสวยครับแล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วทิ้งด้วยขวาครับอืม
ฟันยางของทางด้านพาสคาลนี่ก็เป็นลายธงชาติเยอรมนีเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวตามกันต่อครับคู่นี้อย่ากระพริบตาครับ
อ่ะ ยกที่สองว่ากันต่อครับ ตัวแทนจากประเทศไทยครับพยัคฆ์ดำเจอกับพาสคาลจากเยอรมนี ขยับแล้ววางซ้ายสวยครับแม่ พยายามจะฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงกับพาสคาลยังวืดอยู่ครับ
ดูครับวางแข้งซ้ายอุ้ยแต่ซ้ายต่อยซ้ายสวยฮะเอาจับได้เกี่ยวมาเอาจนล้มจนได้ครับ
โอ้โหลูกทีเด็ดเลยครับพยัคฆ์ดำ อ่า
โอ้โหครับ ไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีกันเลยครับพาสคาลยังเดินนะวางแข้งขวา โอ้ยแม่กระแทงดื้อๆเลยครับ
โอ้ วางซ้าย พยัคฆ์ดำพาสคาลนั้นจ่อล่างก่อนขยับเข้ามายังหาช่องหาจังหวะอยู่ครับ
นี่ครับความสูสีของแปด Max muaythai อย่างที่คุณณวัฒน์บอกครับ
อ่าแพ้ได้ชนะได้นะครับ
นี่ครับ
โอ้ย
พยายามจะทิ้งด้วยขวาครับ
แม่แกผ่อนหนักเป็นเบาเก่งครับ พยัคฆ์ดำ
โอ
โอ้โห้
ย
ท้ายต่อยเลยครับท้ายต่อยเลย
แม่ แรงกว่านี้มีอีกไหมครับเดี๋ยวดู โอ้ยทิ้งด้วยซ้ายเอาคืนเหมือนกันครับ พยายามเดินจับแหมสับศอก
เอาละครับลุยเลยครับพยัคฆ์ดำลุยโอ้เจอศอกซ้ายของพาสคาลพยัคฆ์ดำเบียดเข้ามาอีก
นี่ครับ
อ้าว
โอ้ยแข้งซ้ายครับอ้าวโดนทิ่มหมัดโอ้โหแกคึกคักจริงๆครับแกไปกินอะไรมาครับเนี่ย
โอ้นี่ครับต่อยอย่างนี้ครับที่แฟนมวยชอบครับแม่โอ้ยมาเลยมาเลยอ่าโดนต่อโดนครับ
โอ้โหครับ โมโหเลยครับตอนนี้พยัคฆ์ดำจับได้แม่ไถล้มเลยครับ โอ้นี่ครับพยายามโยนแข้ง
<laughs> แกมี
ทีเผลอ
แกมีความสุขจริงๆครับดูครับ มีความสุขกับการต่อยคนครับพยัคฆ์ดำมาโอ้ย
ว่าผมบอกแล้วครับว่าอย่าอย่ากระพริบตากับคู่นี้ เดี๋ยวมีนับเดี๋ยวมีน็อกแน่นอน
อ้าวโอ้ย
อุ้ย หนึ่งสองจังหวะนี้ครับ คืนทันเกมทันกันเลยครับคู่นี้
โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับพยัคฆ์ดำโดนแต่โดนยิ่งเดินครับ อ้าวมีหมัดเสริมโอ้ยพันยางกระเด็นเลยครับ
อ่าไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> อ้าวไม่ได้ตั้งใจ โอ้
จังหวะอุบัติเหตุครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ดูเดี๋ยวตามกันต่อ
เอาว่ากันต่อ
โอ้โหแข้งขวา แม่ทางด้านพาสคาลนี่แกไม่กลัวจริงๆครับ
เอา
โอ้โห
ขยับเข้ามา
อาวุธครบเครื่อง
พยัคฆ์ดำพยายามจะเน้นที่แข้งขวาอ้อนี่ครับ
พยายามจิ้มหมัดดูวงในกันบ้างครับเด้งตีรัดเอวแล้วตีเลยครับ
โอ้นี่ครับภาษามวยบอกว่าห่มตีหมดยกครับ
muaythai ครับผ่านไปแล้วสองยกครับคู่นี้ระหว่างพยัคฆ์ดำมภูวนาในพลคนขอนแก่นครับจากกันทรลักษณ์ศรีสะเกษครับส่วนมุมน้ำเงินกับพาสคาลสกอตจากเยอรมนี
โอ้โหสองยกนั้นแลกกันสนุกเลยครับ
โอ้โหไม่
นี่มาดูภาพช้าๆครับ
ไม่มีใครถอยครับโอ้โหนี่ครับ
<laughs> หลวมไปเจอหมัดขวาเลยครับนี่ครับ แล้วแทงซ้าย
ถึงว่า โอ้โห อัปเปอร์คัต
โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ดูครับโดนแล้วท้าทายเลยครับแม่
พยัคฆ์ดำนี่แกชกแบบ
โอ้แกแก
happy มีความสุขเหลือเกินครับ
แกเป็นกระท้อนหรือเปล่าครับ
โดน
ชอบไอ้คนทุบครับดูครับ
โอ้โหครับ
โอ้โห ยิ่งทุบยิ่งหวานยิ่งทุบยิ่งอร่อยครับ
ถึงแม้ว่าสถิติการชกหรือฟอร์มการชกนี่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ดูครับสูสีคู่ขี้ยังหาคนชนะไม่เจอเลยครับ
อ่า
คู่นี้เจ็ดสิบสามกิโลกรัมครับ
โอ้โหมวยใหญ่ครับมวยใหญ่ครับ
สุดยอดครับจากแปด Max Muay Thai ครับ คงได้เห็นฟอร์มทั้งคู่อีกแน่นอนครับ
โอ้โห อ่านี่ครับเน้นที่แข้งซ้ายครับเดินเข้ามามีสวนหมัดอ้าวโดนโดนขวา อ่า
โอ้ย โอ้ยแม่
พาสคาลทิ้งด้วยหมั ดอ่า พยัคฆ์ดำล็อกแล้วตีโอ้เจอศอกอ่าบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าสร้างความสร้างสีสันเหลือเกินครับพยัคฆ์ดำ
อ้าว พาสคาลเบียดเข้าหาอีกโอ้
อ้าว
ฟันยางหลุดอ่า
สงสัยต้องไปซื้อใหม่แล้วครับสำหรับจบ้ไฟนี้ของพยัคฆ์ดำ
โอ ย อ้าวอ้าว
มันหลวมมันหลวมครับ
ว่ากันต่อว่ากันต่อ
ไม่เป็นไรตามต่อ
อ้าวโอ้เจอเหมือนกันครับหมัดของพาสคาล
พยายามลงเอวครับพยัคฆ์ดำ งัดหมัดมาใช้ครับพาสคาลโอ้วันนี้ชกละเอียดแล้วก็ชกดีจริงๆครับพาสคาลโอ้ยแข้งซ้ายแลกกัน
อ่า มาแล้วครับแข้งขวาของพยัคฆ์ดำอ้าวปักหลักแรกหมัด
โอ้ย
ล็อกได้ตีตีตี
อ่าเข่าในชุดนี้ครับสวยครับ อุ้ย
โอ้ย โดนเหมือนกันครับหมัดซ้ายของพยัคฆ์ดำเมื่อกี้แต่พาสคาลนั้นเฉยๆครับ
ได้จังหวะนี่ครับ overhead ครับต่อยหมัดมาจากด้านบนเหนือศีรษะสวยครับทำได้ดีฮะ
อ้าว อ้าวได้เหลี่ยมได้เหลี่ยมว่ากันใหม่
มาเริ่มรุกช้าครับทางด้านพาสคาลสกอต อุ้ยเอาศอกมาแล้วครับ นี่ครับ
ทิ้งด้วยขวาโอ้ย
โอ้ย แม่โดนแล้วเอาคืนครับ โอ้โห
อ่า
ต้องชื่นชมครับหัวใจเสริมใยเหล็กจริงๆทั้งคู่
ประเภทโดนแล้วยังเฉยๆทั้งคู่ครับดูครับ
อย่างนี้โบนัสจะไปไหนแล้วครับชกแบบนี้
อ้าว อ้าว พยัคฆ์ดำยังคงเบียดเข้ามาวางซ้ายสวย พาสคาลโอ
แม่หลุดอ้าวคืนด้วยซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวาครับ
้ ย อ่า อาการมวยนั้นอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับจากเยอรมนี แม้แต่อาวุธมวยนั้นอยู่ที่เมืองไทยฝ่ายแดง
โอ้ยสับ สลับแทงดอกนี้สวยครับอ้าวบาทาลูกพับคืนไปเลยครับ
โอ้ดูครับแกสนุกจริงๆครับพยัคฆ์ดำวางซ้ายสวยโอ้ย
จับได้ไถไถแหมไม่ล้มครับ โอ้
อ้าว อยู่ในช่วงปลายยกวางแข้งขวาสวยเจอหมัดนะ
ชก ชกไปมีความสุขไปครับพยัคฆ์ดำโอ้ยหัวซ้ายดอกนี้ครับเต็มพุงครับ
โอ้ย อ้าวโอ้ยหมดยกครับ
โอ้ จนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับ คู่นี้ ต้องชื่นชมเลยครับ นี่ครับพาสคาลสกอตครับจับตาดูดีๆครับโอ้โหแลกหมัดนะนี่ฮะ แล้วก็ทีมซ้ายตามด้วยขวาหลุดนิดเดียวครับ พยัคฆ์ดำมีคืนครับโอ้โห
โอ้
นี่ครับบาทาลูกพัก
แล้วจังหวะโอ้ยดูครับสลับทีบ อ่า
เป็นอีกหนึ่งนักมวยต่างชาติที่น่ากลัวครับทางด้านพาสคาล
โอ้ย แกมีแกมีความสุขจริงๆครับพยัคฆ์ดำดูครับ หมัดซ้ายนั้นอันตรายครับแต่พาสคานั้นโดนแล้วไม่มีอาการครับ อ่า
คุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับมันไหมครับ มันขนาดนี้ไม่รู้รางวัลโบนัสจะออกหรือเปล่าครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. ออกไหมออกไหม Super bonus Super bonus ครับสำหรับมุมแดงและโบนัสสำหรับมุมน้ำเงินครับ สุดยอดจริงๆ เอาละครับ และตอนนี้ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of extreme action and the winner is Red Corner พยัคฆ์ดำ ม.ภูวนานายพลคนขอนแก่น from Thailand คุณผู้ชมครับคู่หน้าห้ามพลาดครับศึกนัดชิงแชมป์แล้วครับ ระหว่างไทยปะทะอังกฤษครับ อินทรีทองปะทะโทมัส คาร์เพนเตอร์ครับ ในศึก four man Tournament Final ครับ Ladies and gentlemen, next fight, four man final, Thailand versus England, อินทรีทอง versus Thomas Carpenter นี่คือ muaythai ความมันระดับโลกปาด Max มวยไทย